ครับวันนี้ก็มาปลูกฝรั่งกันนะครับ ฝรั่งดินที่ จะปลูกเนี่ยก็สามารถปลูกได้หลาย หลายหลายดินหลายแบบนะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะปลูกตรงดินร่วนปนทรายนะครับ แล้วก็เลือกที่ไม่มี แอ่งน้ำขังนะครับ ฝรั่งเอ้ยไม่ใช่ สับปะรดนะครับ ขออภัย ปลูกสับปะรดสับปะรด ไม่ชอบน้ำขังนะครับ ต้องมีการระบายน้ำที่ดี แล้วก็ วันนี้ก็จะลง ประมาณห้าสิบต้นนะครับ โอเค ลุยกันเลยดีกว่า ครับเวลาถมก็ ถมดินให้เสมอกับ เสมอกับหลุมเลยนะครับ เพราะว่า อย่าลืมว่าสับปะรด ไม่ชอบน้ำขังนะฮะ ก็วันนี้ปลูกห้าสิบต้น แต่ว่า จะเรคคอร์ดแค่นี้ก่อนนะ